ครับ วันนี้ผมก็มี อะไรดีๆมาแนะนำนะครับ ก็คือ เป็นการค่าลดค่า OTR ของ ฝ่ายตรงข้ามเราครับ ก็คือลดค่าความสามารถของทีมฝ่ายตรงข้าม เพราะว่าเขาจะใช้พลังพิเศษ ในการตัดกำลังเราครับผม เขาจะใช้ความสามารถพิเศษในการตัดกำลังครับ มันเป็นความสามารถของนักเตะ เนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็คือผมใช้บอล counter attack แล้วก็บอลโยนยาวครับผม เนี่ยครับ ผมใช้บอล counter attack แล้วก็บอลโยนยาว ก็คือมันจะลบความสามารถของเราไปได้ครับผม มันจะลดความสามารถของเรา คือที่เป็นจุดสีแดงๆเนี่ยครับ เนี่ย แดงๆเนี่ย เนี่ย แดงๆเนี่ย ก็คือมันจะ เป็นการลดความสามารถของทีมฝ่ายตรงข้ามครับผม อันนี้ของผมก็มีครับตัวนี้ เป็นการลดความสามารถของทีมตรงข้าม ถ้าเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าๆล้วนๆอย่างเงี้ย ก็คือมันจะมีผลกับทีมเราครับ ก็คือมันยังไงเหรอครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปลดค่าความสามารถตรงเนี้ย ก็คือถ้าเราอยากเล่นบอลยาวนะครับ เราก็ต้อง ถ้าเรา ถ้าเราอยากลดค่าความสามารถของ ของทีมตรงข้าม เราก็ต้องเข้าไปปรับครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าปรับยังไง เรามาดูกันนะครับว่าจะปรับยังไง ก็คือ จากตอนแรก เนี่ยครับ จากตอนแรกของผมมันเป็น ตัว counter attack นะครับ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยสองอันเนี้ยคือผมจะจะใช้บอลยาว ผมจะใช้บอลยาว นะครับ คือผมจะใช้บอลยาวเล่นบอลด้าน ก็คือตัวเนี้ยเราเราปรับตัวเนี้ยไว้ใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย ฝ่ายทีมตรงข้ามก็คือที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า เขาสามารถที่จะ ตัดค่าความสามารถในการเล่นด้านข้าง แล้วก็ counter attack ของเราออกไป วิธีการที่เราจะไปลดความสามารถของทีมเขาก็คือ ก็คือเราจากจากแบบนี้ใช่ไหมครับ เราดูตามคลิปเลยนะครับ มันจะมันจะกดไว้ดูตามคลิปเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมกดอันแรก ค่าความสามารถของเขาจะลง นะครับ นี่คือการ counter attack ตัวนี้ครับ ตัวแรกที่ผมใช้บอลยาวตัวนี้ ที่ผมใช้บอลยาวนะครับ แล้วอันต่อมาอันที่สอง ผมก็ต้องกลับมาเล่นแบบ shooting คือตัวนี้ ตัวนี้ครับ จำไว้นะครับ ถ้ามันมีเป็นสัญลักษณ์รูปสีแดงอย่างเงี้ยขึ้นมา นะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมลบอันนี้ก่อน เนี่ยครับ ค่าสีแดงตัวเนี้ย ถ้ามันถ้ามันขึ้นมาก็คือ มันจะเป็นของทีมฝ่ายตรงข้ามเพื่อที่จะทำลายระบบของเรา ครับผม แต่ถ้ามันขึ้นเป็นสีฟ้าธรรมดาก็คือ เป็นของเราของของทีมเราครับผม ง่ายๆครับ ถ้าขึ้นสีแดง ถ้าขึ้นสีฟ้าแล้วมีสีแดงกำกับ สมมติถ้าเป็นแบบการเล่นด้านข้างเราก็ ปรับตัวนี้ครับ ปรับของเรา จากตรงนี้ผมเล่นเป็นกองกลางนะ ก็จะปรับให้มันเป็นการเล่นด้านข้างก็คือเอา y ตัวนี้ครับ ให้เป็นเอา y น่าจะเข้าใจ น่าจะพอเข้าใจนะครับ ก็คือปรับ ปรับค่าความสามารถนะครับ ของทีมตรงข้ามให้มันลดลง ก็คือลดความสามารถของทีมฝ่ายตรงข้าม เพราะว่า ทีมเขาจะแกร่ง ครับผม ไปดูนะครับ เนี่ยครับ ของเขาก็ลดไปทีละหน่อย ทีละหน่อยครับผม ก็ อยากให้ลองไป ใช้ดูกันนะครับ ถ้าใครรู้แล้วยังไงหรืออะไรยังไงก็ ยังไม่รู้หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ Professional ยังไม่ไปไหนเลยครับ เพราะว่าทีมค่อนข้างจะใช้ทีมอ่อนๆเล่นครับผม ใช้ทีมห้าดาวเล่น คือใช้ทีมประมาณห้าดาวเล่นนะครับ ก็คือ สักประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดอ่ะ มันถึงจะเก่ง ครับผม ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ